เกินคาดหวังเกินที่ที่หวังไว้ตอนนี้ก็คือติดจองยาวข้ามปีไปเลยครับเพราะว่าออเดอร์เยอะครับเริ่มเลี้ยงแค่บ่อกลมรองแปดสิบเซนรองส้วมแค่นั้นเองครับ
ค่ะ อื
ก็เอามาเก็บไว้
ม
แล้วก็เอามาเลี้ยงตกใจมากก็ไม่ได้แล้วก็น้ำสก้ปรกก็ไม่ได้ครับพ่อแม่พันธุ์ก็คือต้องถ่ายน้ำประมาณไม่เกินอาทิตย์นะครับ
โอ อื
สามสี่วันถ่ายทีนึงครับเป็นปลาที่กินอาหารเม็ดยังยังไม่ดีครับยังไม่ได้
ม โอ
เราก็เลยต้องเพาะไรแดงเป็นอาหารให้เขารุ่นนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ
้ หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือน
ก็ ขนาดตอนนี้ก็น่าจะสามนิ้วได้แล้วครับเดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าตัวครับ
หมื่นกว่าตัวเป็นเงินเท่าไหร่คะประมาณ
ครับ ก็ประมาณสี่ห้าหมื่นโดยประมาณ
สี่ห้าหมื่น
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขคูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ พบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องผู้จัดการแหวคนสวยค่ะพี่น้องป๊าดพี่น้องคะหูว่าค่ะนี่ปลาหยังค่ะอุ้ยยัวเยียยัวเยียเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้เป็นปลาที่ตอนนี้ภาคอีสานเฮาหายากแล้วเด้อค่ะ พี่น้องใกล้สิบ่มีแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือปลาหลดเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ พี่น้องคะผู้จัดการอยู่ที่จังหวัดสุพรรณเด้อค่ะ พี่น้องอยู่ที่บ้านวังหนอไม้ค่ะตำบลนิคมกระเสียวค่ะ พี่น้องอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่กับน้องต่อค่ะน้องต่อคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นเจ้าของปลา
ครับฟาร์มปลาหลดด่านช้างสุพรรณบุรีครับ
อ่าพัดน้องต่อคะ
ครับ
ไอพี่ต้องพูดภาษากลางใช่ไหม
<laughs> ได้ครับ
พี่กลัวพี่หลุดอ่ะพี่กลัวพี่เจ็บกกลิ้น อันนี้คือปลาหลด
<laughs>
อันนี้เป็นรุ่นกี่เดือนคะน้องต่อ
อันนี้ประมาณเกือบเกือบปีแล้วครับเกือบเกือบปีแล้ว
แสดงว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วครับ
อู้พ่อแม่พันธุ์นี่ถือว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็กคะเนี่ย
เอาตัวประมาณกลางๆอะครับ
กลางๆ
ครับ
อืม พี่น้องคะนี่เด้อค่ะ
ครับ ครับ
ปลาหลดค่ะ พี่น้องให้เมืองชัดๆอีกเทื่อนึง
ครับ
เมืองชัดๆเลย น้องต่อคะตอนที่เริ่มเลี้ยงแรกๆอ่ะทำไมถึงเลือกที่จะเป็นปลาหลดอ่ะทำไมไม่แบบเลี้ยงปลาสวยงามเลี้ยงปลาดุกปลานิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เริ่มจากชอบกินนะครับแล้วก็มีเป็นปลาที่มีราคาแพงครับแล้วก็คนทำยังไม่มี
อืม ค่ะ
เราก็เลยสนใจอะครับ
โอ้
ครับ
พี่ว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่พี่ได้จับปลาหลด
ครับ
พี่เพราะว่าพี่ไม่เคยกินเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
อู้แต่ว่าลักษณะพิเศษของเขานี่คือ
อ่าตอนนั้นเป็นปลาหลดมะลายครับเป็นปลาหลดอ่าสวยงามได้ครับ
อ๋อ นี่ค่ะพี่หน่องคะ
<laughs> จับยากครับ
จับยากเนาะ พี่ว่าปลาไหลยังจับง่ายกว่า
ครับ
ปลาไหลจับง่าย คือปลาหลดเนี่ยแยกแยกชนิดเนี่ยเขาจะมีประมาณกี่สายพันธุ์นะคะ
โอ้ที่พอจะรู้จักก็ประมาณสามสี่สายพันธุ์แล้วครับจริงๆน่าจะมีเยอะกว่านั้นครับ
อืม แล้วน้องต่อเน้นเน้นสายพันธุ์อะไรอะคะที่มาเพาะ
อ่าปลาหลดนา
ปลาหลดนาเลย
ครับปลาหลดนาเรา
อ๋อ
ปลาหลด ปลาหลดสายพันธุ์
เริ่มแรกนี่ก็คือชอบกิน
ใช่ครับชอบกิน
ชอบกินเมนูอะไรคะ
กาปลาหลดอ่าแดดเดียวนี่นะครับ
แดดเดียว
ครับ
<laughs> อืม อันนี้ผิวเขาจะเนียนมากเลยนะสีทองทองอะไรอย่างเงี้ย
ครับอันนี้ปลาหลดจุดนะครับเนี่ยมันจะมีจุดอยู่ตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืมน้องต่อคะจบอะไรมาทำไมถึงถึงมาเพาะปลา
อ่าจบจบประมงเอาเอาเขาลงน้ำก่อนก็ได้
จบประมงเนาะโอเคเดี๋ยวเยาค่ะพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
โอ
<laughs> จบประมงจบอ่า
้
สาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครับ
อื
วิทยาศาสตร์การประมง
ม ค่ะ
ครับ
ก็คือเริ่มแรกชอบกินชอบกินแล้วก็ตอนแรกก็คือเราหาคือเราเรียนรู้กับตลาดของเขาก่อนเลยไหมเราถึงรู้ว่าเขาเป็นปลาที่แบบราคาสูงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันมุดครับ เริ่มแรกก็คือ คือชอบก่อนแล้วก็ยังไม่ได้คิดเรื่องตลาดเรื่องขายอะไรเท่าไหร่ครับก็คือเอาเอามาเพื่อจะเอามาเพาะให้ได้เลี้ยงให้ได้ครับ
อืม ค่ะ
ศึกษาพฤติกรรม ครับส่วนเรื่องการขายเป็นเป็นเรื่องเอ่อบังเอิญมากกว่าครับ ก็ไม่คิดว่าตลาดจะต้องการพอลงโพสต์ขายอะไรเงี้ยคนก็ต้องการ
อืม
หลังจากนั้นก็เลยมองเห็นว่าเออมันมันน่าทำเป็นอาชีพนะครับ
ค่ะ อืม
เริ่มแรกแค่เริ่มจากความชอบไปเฉย
ค่ะแล้วเราศึกษาพฤติกรรมเขาเรียนรู้เรื่องของเขานานไหมเราถึงมาลงมือทำค่ะ
ก็ลองผิดลองถูกมาประมาณสามปีอะครับทำไปเรื่อยๆเพราะว่าในการเพาะอนุบาลมันมันจะยาก
สามปี
ครับยากยากทุกทุกทุกขั้นตอนเลยครับ
อืม
ก็การอนุบาลก็ยากเพาะก็ยากกว่า
ค่ะ แล้วทำไมเรายังถึงทำอยู่อะว่ามันยากอะ
ก็ ก็ทำแล้วครับเลือกแล้วก็ก็ต้องทำให้ได้ครับเพราะว่าด้วยเป็นเป็นคนที่อยากอยากทำให้สำเร็จครับ ก็เลยมุ่งมั่นเอาให้ได้
ค่ะ โอ้ แล้วคือตลาดตอบโจทย์ด้วย
ตลาดตอบโจทย์ครับ
ค่ะน้องต่อคะแล้วตอนที่เราเริ่มทำอ่ะเริ่มแบบเพาะพันธุ์ปลาหลดเนี่ยน้องต่อเริ่มต้นยังไงอะคะกี่บ่อกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มแรกก็คือ อ่าหาพ่อแม่พันธุ์นะครับก็คือไปทางภาคอีสานเหมือนกันครับไปที่อาจารย์ที่ราชมงคลสุรินทร์นะครับ
อืม
อาจารย์แก อ่าเพาะพันธุ์ปลาตรงนี้อยู่ ครับ แล้วก็ได้ลูกปลามาจำไม่ได้ครับสามสี่สิบตัวแล้วก็ลูกปลาจากธรรมชาติ ตอนที่ไปก็คือมีคนหาปลาอยู่ครับ
อืม
ก็เลยใครหาก็แวะซื้อไปเรื่อยครับเก็บมาอยู่ได้ประมาณ ประมาณนี้ครับสี่ห้าสิบอยู่ประมาณเนี้ยจำไม่ได้ไม่แน่ชัดนะครับหลังจากนั้นก็เอามาเริ่มเริ่มเลี้ยงแค่บ่อกลมบ่อรองแปดสิบเซนลองส้วมแค่นั้นเองครับ
เริ่ม ค่ะ อื
ก็เอามาเก็บไว้แล้วก็เอามาเลี้ยง
ม ค่ะ
ครับ
โอ้คือพูดง่ายๆว่าตอนแรกอ่ะคือน้องต่อเนี่ยก็คือเริ่มจากเลี้ยงในบ่ออย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับแต่เล็กกว่านี้อันนี้ลองสองเมตร
อ๋อ
ก็ลองส้วมอะครับลองแค่
ค่ะ
เมตรเมตรหนึ่งหรือแปดสิบเซนนี่แหละ
แล้วเราแบบว่าเริ่มต้นครั้งแรกเราประสบความสำเร็จเลยไหมอ่ะ
ก็ครั้งแรกก็เพาะได้เลยครับเพราะว่าด้วยด้วยความที่จบประมงอยู่แล้ว
อื
ครับมีมีความรู้เรื่องด้านเพาะพันธุ์
ม ค่ะแล้วการที่แบบเราเพาะพันธุ์เขาอ่ะคือมันเหมือนเหมือนกันกับการที่เราแบบว่าเอ่อเพาะพันธุ์ปลาอย่างอื่นไหมอ่ะมันเหมือนกันไหมคะ
ก็การเพาะพันธุ์ปลา มันมีหลายแบบครับแบบผสมเทียมแบบธรรมชาติก็คือปล่อยเขา ทำผสมพันธุ์กันเองครับผสมเทียมคือเราต้องรีดไข่แล้วก็ฉีดฮอร์โมนกระตุ้นเฉยๆครับ
อืม ค่ะ
ก็ก็คล้ายๆปลา พวกปลาดุกปลา ปลาตะเพียนอะไรพวกนี้ครับที่ต้องฉีดฮอร์โมน
อื
ครับ
มแต่ว่าเท่าที่ฟังดูลักษณะ ในการเลี้ยงเนี่ยก็คือจะยากกว่าปลาชนิดอื่น
ยากกว่าครับยากกว่า
ค่ะ แล้วเรื่องการดูแลล่ะคะน้องต่อคะยากไหม
ในเรื่องการดูแลก็คือถ้าอย่างพ่อแม่พันธุ์ก็คือต้องถ่ายน้ำ ประมาณไม่เกินอาทิตย์นะครับ
อื
สามสี่วันถ่ายทีนึงครับแล้วก็ให้อาหาร
ม ค่ะ
เช้าเย็นให้กินให้อิ่มอะครับ ครับลูกปลาก็คล้ายๆกันแต่ลูกปลาก็อาจจะ ถ้าเป็นลูกตัวเล็กก็คือต้องถ่ายบ่อยอาจจะทุกวันนะครับ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเขาเขาตัวเล็กแล้วก็ค่อนข้างไวกับคุณภาพน้ำที่เปลี่ยนแปลงครับนิดหนึ่งเขาก็จะตายหมดบ่อเลย
ค่ะพูดถึงเรื่องน้ำอะค่ะน้องต่อคะน้ำที่เราใช้เลี้ยงปลาเนี่ยค่ะในบ่ออย่างเงี้ยเราเราใช้น้ำประปาเลยไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
ครับ ในส่วนตรงนี้มีน้ำอยู่สองส่วนครับก็คือจะเป็นน้ำบาดาลก็คือตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นส่วนบ่อเพาะไรแดงก็จะมีน้ำน้ำน้ำจากธรรมชาติครับเป็นน้ำฝนเก็บไว้ในบ่อดิน
น้ำเพาะลายแดงหมายถึงยังไงอะคะน้องต่อ
ครับ ก็คือเรามีไรแดงที่เป็นอาหารของปลาหลดอีกทีครับ ครับเราใช้น้ำบ่อเลี้ยงไรแดง
อ๋อ หมายถึงว่าปลาหลดเนี่ยเขาเขาจะกินลายแดงเขาไม่ได้กินแบบอาหารปลาอาหารอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับเป็นปลาที่กินอาหารเม็ดยังยังไม่ดีครับยังไม่ได้
โอ
เราก็เลยต้องเพาะไรแดงเป็นอาหารให้เขา
้ ค่ะ
ครับความยากจะอยู่ตรงนี้แหละครับ
โอ้แล้วทำไมเอ่อน้องต่อคะเรารู้ได้ไงอะตอนแรกว่าเขาไม่กินอาหารพวกเนี้ยคือเขากินไม่ได้หรือว่ายังไงเอ่ย
ก็เริ่มจากศึกษาพฤติกรรมครับแล้วก็ถามจากอาจารย์แล้วเราก็ลองมาให้กินดูเมื่อเรามีปลาแล้วเราก็ลองเลี้ยงดูครับปรากฏว่าเขากินไม่ดี
อืม
ครับกินบางตัวเป็นบางตัวเงี้ยครับบางตัวก็ไม่กินแล้วก็ผอมไปเลย
ค่ะ โอ้แต่ลายแดงนี่กินแน่นอน
ครับ กินทุกตัวกินทุกตัว
หมด
หมดครับไม่พอด้วย <laughs> ครับ
<laughs> อ๋อแสดงว่าอาหารเนี่ยเราก็ต้องสร้างแหล่งอาหารไว้ให้เขาอีกโดยการเลี้ยง
อ่าลายแดงครับลายแดงก็ต้องมีน้ำเขียวให้เขากินอีกครับ
ลายแดง โอ้โห
ครับ น้ำเขียวให้ลายแดงอีกทีนึง
ตอนนี้พี่เชื่อแล้วว่าเลี้ยงยากจริง
ใช่ครับ
แล้วก็คนที่ซื้อเนี่ยได้มาฟังวิธีการการเลี้ยงเนี่ยก็น่าจะแบบไม่ค่อยต่อราคาเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าอ่าน้องต่อคะอ่าอันนี้เป็นรุ่นกี่เดือนนะคะไซส์ยังไงเอ่ยไซส์เท่าไหร่
รุ่นนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ
หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือน
ก็ ขนาดตอนนี้ก็น่าจะสามนิ้วได้แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋ออ่ะหมายมาดูกันค่ะ อันนี้ โอ้โห แต่เราเดินมาเนี่ยเหมือนเขาจะเร็วมากเลยนะ
ครับเป็นปลาที่ปราดเปรียว ถ้าตกใจเขาก็จะมุดดินไปเลยครับ
ค่ะ โอ้อะน้องต่อคะเปิดให้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องคะปลาหลดนานะคะอุ้ย ถ้ารุ่นไซส์นี้เท่าไหร่อะคะน้องต่อ
รุ่นไซส์นี้ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วครับประมาณห้าบาทนะครับ
โอ้ห้าบาทในในบ่อนี้กี่ตัวเอ่ย
บ่อนี้มีห้าร้อยครับห้าร้อยตัว
ห้าร้อย โอ้โห
ครับ
น้องต่อคะแล้วเราเพาะพันธุ์ขายเนี่ยประมาณกี่วันเราได้จำหน่ายออกอะคะ
ก็เนี่ยแหละครับประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือน
เดือนครึ่งถึงสองเดือน
ครับ ครับอันนี้วันที่สามก็ไปแล้วครับ
โอ้แสดงว่าน้องต่อนี่คือต้องทำแบบไว้หลายๆรุ่น
ใช่ครับเดือนหนึ่งก็เพาะทีหนึ่ง ครับ
อ๋อค่ะเดือนหนึ่งเนี่ยเราเราขายออกประมาณกี่ครั้ง
เดือนละครั้งครับประมาณนั้น
เดือนละครั้ง
หนึ่งถึงสองเดือนครั้งครับแล้วแต่ช่วงบางทีเราอาจจะเพาะแล้วมีตายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะสาเหตุจากการที่บอกว่าตายเนี่ยสาเหตุมาจากอะไรอะคะน้องต่อ
สาเหตุคือ บางทีเราเราลูกปลาช่วงตัวเล็กๆอะครับเราเราดูตะกอนหรือเราทำอะไรลำบาก
อืม
แล้ว ถ้าเกิดว่าน้ำมันเน่าอะครับมันเน่าที่พื้นเนี้ยเราเราเราเอาเอาออกไม่ได้เอาออกไม่หมด
อืม
ลูกปลาเขาก็อาจจะตายเยอะช่วงนั้นนะครับ
โอ
บางทีจากห้ลายๆหมื่นก็เหลือแค่ห้าพันก็มี
อือหือ
ครับ นี่ก็อยู่ที่ฝีมือการอนุบาลอย่างเดียวครับ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> อืมอ่ะแล้วปลาช่วงไหนอะคะที่ดูแลยากที่สุดช่วงอายุอายุของเขาอะ
ก็ตั้งแต่ฟักเป็นไข่จนอายุไม่เกินยี่สิบวันครับ อันนี้ก็เป็นแค่หน้าที่ผม
อืม
ส่วนคนเลี้ยงไม่ไม่ไม่ยากครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องไปเลี้ยงในบ่อดินอย่างเดียวถ้าคนเอาไปเลี้ยงจะโตดีกว่า
อืม โอ้หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยเอาปลาหลดเนี่ยไปเลี้ยงก็คือน้องต่อก็คือแนะนำเอาลงบ่อดิน
ใช่ครับ
แล้วบ่อดินเนี่ยควรที่จะมีความลึกเท่าไหร่อะคะกว้างเท่าไหร่
ความลึกผมบ่อบ่อขนาดเริ่มที่หนึ่งงานขึ้นไปครับ ถึงหนึ่งไร่ความลึกก็ไม่เกินเมตรครึ่ง ครับเต็มที่
อืม
ครับ
ค่ะน้องต่อคะแล้วตอนที่เราผสมเสร็จอะเราเราได้เขาฟักเป็นตัวแล้วอะก็คือเราเอาลงบ่อนี้อนุบาลเลยใช่ไหมคะ
อ่าเราจะอนุบาลที่บ่อเพาะก่อนครับด้านโน้น
อ๋อ
ได้หนึ่งเดือนแล้วก็มาอยู่นี่อีกหนึ่งเดือน
ค่ะ
ครับ
น้องต่อคะเคยเคยแบบว่าปล่อยออกไปอะครั้งหนึ่งอะได้สูงสุดอะวันละเท่าไหร่
ลูกปลาเลยครับที่ขาย
ใช่ใช่ใช่
ก็เดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าตัวครับ
หมื่นกว่าตัวเป็นเงินเท่าไหร่คะประมาณ
ครับ ก็ประมาณสี่ห้าหมื่นโดยประมาณนะครับอยู่
สี่ห้าหมื่น อืมเดี๋ยวพี่จะมาเป็นลูกฟาร์ม <laughs> แล้วเนี่ยไอการตลาดอย่างเงี้ยน้องน้องต่อหาหาหาตลาดยังไงคะ
<laughs> ได้ครับ การตลาดเริ่มแรกก็คือผมไม่ได้ตั้งใจจะหาตั้งแต่ทีแรกครับก็คือพอพอเราเพาะได้อะไรได้เริ่มมีลูกปลาก็ลอง ลองโพสต์ อืมแค่นั้นแหละครับแล้วก็มีคนสนใจลองเปิดเฟซ เอ่อสำหรับปลาหลดเนี่ยครับเป็นเฟซส่วนตัวแล้วก็
ค่ะ
อยู่ดีคนก็ add มาเยอะแยะเลยแล้วก็มีตลาดเข้ามา
อื ม
ครับ
ค่ะตอนแรกเราเราเคยคาดหวังไหมเราเคยคิดไหมว่าจะผลตอบรับมันจะดีขนาดเนี้ย
ก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นครับแต่ก็
<laughs>
แต่ก็มีคนสนใจเยอะครับจนถึงวันนี้ก็ยังยังไม่พอ
อืม
ทุกวันนี้ก็คือตลาดก็มาไกลครับไม่เกินคาดหวังเกินที่ที่หวังไว้ตอนนี้ก็คือติดจองยาวข้ามปีไปเลยครับเพราะว่าออเดอร์เยอะครับมีคนสนใจเยอะมาก
ติดจองข้ามปี
ครับ
อือหือสุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวน้องต่อคะวันนี้นะคะพาท่านผู้ชมไปชมบ่อหน่อยเนาะว่าเลี้ยงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับในในส่วนตรงนี้ก็คือมันมันเป็นบ่อสำหรับฟาร์มเพาะเพื่อขายลูกปลานะครับ ครับถ้าถ้าจะเลี้ยงเราต้องลงบ่อดินไม่ต้องให้ออกซิเจนก็ได้แต่ถ้าเป็นฟาร์มสำหรับ อ่าอนุบาลอย่างผมเนี่ยคือต้องมีออกซิเจนนะครับเพราะว่า น้ำเขาจะเสียไว
อืม
ครับบ่อนี้ก็ลองกลมขนาดสองเมตรครับเติมน้ำประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนโดยประมาณครับ
ค่ะ
ลูกปลาบ่อหนึ่งห้าร้อยตัวถ่ายน้ำทุกๆสามวันนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นลูกปลาเล็กกว่านั้นก็ถ่ายถ่ายให้ไวขึ้นหรืออาจจะวันละสองครั้งก็ได้ครับ
ค่ะ
ตามความเหมาะสม
ก็ถ้าสมมุติว่าเราลงเกินห้าร้อยตัวเนี่ยผลเสียจะมีไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
อ่าเต็มที่ได้ หนึ่งพัน ตัวครับถ้าแน่นเกินก็ อ่าน้ำจะเสียไวแล้วก็ลูกปลาจะโตโตไม่ค่อยดีครับ
ค่ะ แล้วโรคของปลาล่ะคะน้องต่อคะเคยเจอบ้างไหม
โรคเขาก็จะมีเรื่องความสกปรกอะครับ
อืม
ตัวเขาก็จะเปื่อย พอเปื่อยแล้วเขาก็ จะตาย ตายเยอะครับ ช่วงแรกๆก็ยังไม่รู้ว่าต้องถ่ายน้ำช่วงไหนยังไง
อ๋อ ค่ะ
ครับตอนนี้ก็พอรู้แล้วว่าต้องถ่ายน้ำ ประมาณ สามสี่ วันครั้งครับก็ต้องรีบถ่าย ก็จะมีอยู่โรคเดียวครับอยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับในส่วนตรงนี้คือบ่อทำน้ำเขียวนะครับเป็นอาหารของไรแดงน้ำเขียวนี่คือเป็นแพลงก์ตอนพืชชนิดหนึ่งนะครับ เป็นชื่อของมันคือคอเรลล่าครับ คือในการทำก็ต้องเป็นบ่อที่อยู่กลางแจ้งเขาเป็นพืชต้องการแสงแดดในการเจริญเติบโตครับบ่อนี้ขนาดห้าคูณห้าเมตรนะครับน้ำลึกประมาณ สามถึงสี่สิบ เซน อาหารสำหรับ น้ำเขียวตัวนี้ก็จะมีกากผงชูรสนะครับอามิอามิประมาณสามลิตรลำประมาณลำละเอียดนะครับลำบดประมาณ สองถึงสาม โล ยูเรียประมาณสองโลครับ ปุ๋ยนาสูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ประมาณหนึ่งโลครึ่ง ลำละเอียดแล้วก็ปูนขาวประมาณหนึ่งโลครับ เราก็จะใส่น้ำลงไปเป็นน้ำบาดาลนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีเชื้อปนเปื้อนเยอะ ครับหลังจากนั้นก็เราก็คนส่วนผสมให้ดีครับแล้วก็ใช้หัวเชื้อน้ำเขียวแบบนี้ครับ เติมลงไปประมาณสองร้อยลิตร แล้วเราก็เติมน้ำลงไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับหมั่นคนกวนเช้าเย็นให้อาหารมันผสมกัน แล้วน้ำเขียวเขาก็จะเขียวเข้มมาแบบนี้ครับ
อื
ประมาณสี่วันก็จะได้สีแบบนี้
ม ค่ะ
ครับ
แต่ดูแล้วอ่ะเหมือนเหมือนน้ำแบบเอ่อเหมือนน้ำเน่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะน้องต่อ
ครับก็ก็มีอยู่ครับแต่คนก็มีอาจจะมีแอมโมเนียเพราะว่าปุ๋ยยูเรียก็คือเป็นแอมโมเนียชนิดนึง
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าฝนตกหนักอย่างเงี้ยมีน้ำฝนอย่างเงี้ยมาผสมอะไรเงี้ยเขาจะมีผลอะไรไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเขียวที่อายุเยอะเกินหกวันไปแล้วก็อาจจะจางบ้าง
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็เราจะให้ใช้อยู่ประมาณไม่เกินหกวันก็หมดแล้วครับ
อื มค่ะก็คือไม่เกินหกวันอ่ะต่อเลย
ครับ ครับอันนี้ก็คือได้สี่วันนะครับอันนี้ได้สองวัน ครับ
อันนี้คือบ่อ
ที่ทำมาได้สองวันนะครับเป็นบ่อน้ำเขียวเหมือนกัน
ค่ะอ๋ออันนี้คือน้ำเขียวเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เขียวขนาดนั้น
ครับ ยังไม่เขียวมากครับอันนั้นได้สี่วัน
โอ
อันนี้ก็คือถ้า
้
อยู่ที่แดดนะครับถ้าแดดดีเราเราเติมอากาศลงไปก็ได้นะครับเขาก็จะยิ่งแบบเขียวไวขึ้น
อ๋อค่ะ
ครับ
โอ้
เมื่อได้ประมาณสี่ถึงหกวันแล้วก็เอาใช้ไดโว่อะครับดูดแล้วก็มาเติม
ค่ะ
ให้ไรแดงกินนะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือบ่อลายแดง
ครับ
คือแล้วบ่อแล้วลายแดงเขาจะมีลักษณะยังไงอะคะน้องต่อ
ไรแดงเป็นตัวเล็กๆเป็นแพลงก์ตอนสัตว์ชนิดหนึ่งอะครับ
ค่ะ
ใช้กินน้ำเขียวเป็นอาหาร เขาเขาจะอยู่ตามมุมเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ออกลูกได้ทั้งเป็นตัวแล้วก็เป็นไข่ถ้าอาหารเขาสมบูรณ์เราให้น้ำเขียว สม่ำเสมอครับ เขาก็จะออกลูก
อืม
ให้เราทุกวัน
ค่ะ อันนี้ที่ที่แบบเนี่ยกระดุกกระดิกอยู่นี้คือ
ใช่ครับใช่
อ๋อคือเขาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ค่ะอาจจะเนี่ยบ่เคยเห็นนะคะพี่น้อง โอ้แล้ว อ่าเขามีประโยชน์ยังไงบ้างอะคะกับพืชนะพืชสัตว์น้ำของเราอะค่ะ
ก็อ่า เป็นปัจจัยหลัก ที่ดีที่สุดครับที่ดีที่สุดแล้วก็สัตว์น้ำที่เพาะเลี้ยงครับยังไงก็ต้องใช้ไรแดง
อื
ครับ
ม ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราเอาไปลงบ่อดินนะคะน้องต่อคะเราก็ยังต้องให้ไรแดงไหมหรือยังไงเอ่ย
อ่าเราใช้ถ้าเราเลี้ยงบ่อดินใช่ไหมครับเราก็ต้องอ่าทำเป็นอาหารตามมุมบ่อก็คือ เอาฟางเอาขี้วัวขี้ไก่อะไรเงี้ยครับใส่ตามเป็นแซนด์วิชตรงมุมบ่อครับเพื่อให้เกิดแพลงก์ตอนเกิดจุลินทรีย์ครับแล้วจะมีพวกหนอนแดงไรแดง เขาก็จะเกิดหมุนเวียนในบ่อดินที่เป็นระบบนิเวศของเขาอยู่แล้ว
โอ้เท่าที่พี่ฟังดูเนี่ยแสดงว่าเอาลงบ่อดินเนี่ยเลี้ยงง่ายกว่ามาเลี้ยงในบ่อแบบนี้
เลี้ยงง่ายกว่าครับ ปูนครับ
อืมแล้วผลผลแบบว่าเขาเรียกอะไรนะจะไม่ค่อยยุ่งยากอะเนาะ
จะไม่ค่อยยุ่งยากครับ
ค่ะ โอ้อันนี้ก็คือใช่ใช่บ่อลายแดงไหมคะเนี่ยกี่บ่อเอ่ย
ใช่ใช่ทั้งหมดมีประมาณแปดบ่อครับ
แปดบ่อ
ครับ
โอ้ น้องน้องต่อคะคิดว่าการเลี้ยงปลาหลดเนี่ยยากไหมแบบคิดว่าคนที่แบบอยากเลี้ยงเนี่ยจะประสบความสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับอะไรอะคะน้องต่อ
เอ่อส่วนตัวผมว่ายังยากนะครับถ้าถ้าถ้าคนยังไม่ไม่ไม่เคยเลี้ยงเพราะว่าต้องต้องเข้าใจเขา ครับแล้วก็เรื่องบ่อก็คือจะต้องเตรียมบดอัดให้ดีครับล้อมปลาช่อนล้อมปลาเหยื่อที่ไอปลาที่เป็นนักล่าให้ดีครับ
อื
แล้วก็ไปปนเลี้ยงปลาหลดก็ปนได้แค่พวกปลาตะเพียนปลาสลิดอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นปลานิลปลาทับทิมไม่ไม่ได้ครับเขาจะไล่กินเลย
ม อ๋อเหรอคะ
ก็ต้องกันนกกันอะไรให้ดี
โอ
ครับแล้วก็ทำทำบ่อบ่อดินแล้วก็อาจจะเอาเอามิเสริมลงไปให้มันเขียวบ้างครับ
้
มันก็จะเกิดแพลงก์ตอนเกิดไรแดงขึ้นมา
อื
ครับ
มค่ะ
ก็จะมีความยุ่งยากแล้วคือความยุ่งยากคือ อ่าตัวเกษตรกรก็ต้องสังเกต ครับบ้านน้ำเนี่ยมัน มันสมบูรณ์หรือเปล่าครับ ครับถ้าไม่สมบูรณ์แพลงก์ตอนมันก็ไม่เยอะปลาก็ไม่มีอาหารกินครับ
ค่ะน้องต่อ
ครับอันนี้เป็นลูกปลาอายุประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ อันนี้เขาก็จะค่อนข้างอ่อนแอกว่า
ไหนไหนมานี่ก่อนใกล้ๆถ่าย
ครับ
อ๋อคือเขาจะอ่อนแอกว่าทุกๆรุ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตกใจมากก็ไม่ได้แล้วก็น้ำสก้ปรกก็ไม่ได้ครับ
โอ อืม
อันนี้ขนาดถ่ายถ่ายเมื่อคืนนะครับเนี่ยสกปรก
โอ้โห เหมือนลูกปลาไหลจริงๆแต่ว่า
แล้วก็ขาดอาหารก็ไม่ได้เลยครับ
เอ้าเหรอคะ
ไว้นี้คือแบบ ต้องต้องพร้อมทุกอย่าง
ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
วี ไอ พี
ครับ อันนี้ก็ถือว่าช้าครับมันอันมันมันเยอะบ่อนี้
<laughs> อ
ปกืติต้องใหญ่กว่านี้เยอะครับ
ม ค่ะ น้องต่อคะแล้วปลาปลาหลดพ่อแม่พันธุ์เนี้ยเขาสามารถไข่ให้เราอะ ได้ได้กี่รอบอะคะได้กี่ครั้งอะ
จริงๆเขาใช้อายุไขประมาณสองปีพอครับ
สองปี
ครับ ส่วนการใช้เขาก็ ไม่เกินสามครั้งครับ
อ
เพืราะปลาเขาตัวเล็กแต่ถ้ามีพ่อแม่ปลาเยอะก็ใช้ครั้งเดียวก็พอครั้งสองครั้งก็พอแล้ว
ม ค่ะ ใช้เสร็จปุ๊บต้มเลย
อ๋อส่วนใหญ่จะไม่นี่ครับ ถ้าพ่อแม่ปลาเราก็จะ เลี้ยงไว้จนตายที่ที่นี่เลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เขาสามารถอยู่อยู่ได้กี่ปีอะน้องต่อ
ก็ห้าหกปีนะครับห้าปี
ห้าหกปี อืมถือว่านานอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะโอเค โอ้อันนี้ก็คือแล้วถ้าเราใส่อย่างนี้เราก็จะมองเห็นเขาอะเนาะ เขาตัวเล็ก
ใช่ครับ เดี๋ยวผมผมตั้งไว้ตรงมุมตรงที่นะครับ
อืม ค่ะค่ะ อืมเดี๋ยวตรงมุมตรงนี้อู้ เดี๋ยวดูให้ให้พ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ย อืมเหมือนพิพิธภัณฑ์ปลาเลย อืมน้องต่อคะแล้วเวลาที่เราจำหน่ายอ่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากได้ตัวประมาณเนี้ยได้ไหมอ่ะหรือว่ามัน
ไม่ได้ครับไม่แข็งแรง
ไม่ได้ไม่แข็งแรงโอ
ไม่แข็งแรง้ บางทีนับรับไปก็ตายในมือเลย
ค่ะ แล้วการจัดส่งล่ะคะน้องต่อคะจัดส่งยากไหมอ่ะ
ก็แพ็คใส่ถุงปลาทั่วๆไปครับอัดออกซิเจน
ค่ะ
ส่วนจำนวนตัวในถุงก็ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยตัวอยู่ที่ว่าเราไปไกลไปใกล้แค่ไหน
อืม ค่ะแล้วเราเคยส่งแบบไกลสุดเนี่ยที่ไหนคะ
ไกลสุดผมไม่ได้ส่งเลยครับส่วนใหญ่ก็แค่กรุงเทพส่วนใหญ่ลูกค้ามารับเองไกลสุดก็
อ๋อ
อ่าเชียงราย ครับเชียงรายอีสานก็มาเยอะครับภาคอีสาน
ค่ะ เออ
สุรินทร์ มีมีหลายที่ครับขับมาถึงที่
ค่ะ
ภาคใต้ก็มี
อื
<laughs> ตะวันออกก็มี
ม ค่ะ
มีทุกภาค ในเรื่องตลาดก็คือปลาเนื้อครับยังยังยังต้องการอีกเยอะ ถ้าทำได้ก็คือ ส่งพวกแม่ค้าร้านอาหารเนี่ยครับ เขาต้องการ แล้วก็ประชาชนทั่วไปเงี้ยบางทีเขาเข้ามาที่ฟาร์มเนี่ยเขาก็อยากได้แบบปลาเนื้อมีไหมอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเรามีปลาเนื้อคือยังไม่มีครับก็คือว่าถ้าถ้าเรามีปลาเนื้อขายแล้วก็ ซีนอาสุญญากาศเงี้ยก็ขายได้เปิดช่องทางออนไลน์ได้อีกเยอะครับ
ค่ะ
ครับ
น้องต่อคิดว่าตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์แน่นอนครับไปไปได้อีกไกล <laughs> ครับ
ไปได้อีกไกลเนาะ ค่ะอ่ะ วันนี้อยากให้น้องต่อฝากอะไรถึงท่านผู้ชมอะค่ะ ที่อยากจะ อยากจะลองเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฝากว่าถ้าอยากเลี้ยงก็คือให้เข้ามาศึกษาก่อนนะครับดูความพร้อมว่า ทำไรแดงเป็นไหมทำน้ำเขียวเป็นไหมอะไรครับเพื่อเพื่อจะได้แบบเอาไปแล้วปลามันจะได้ไม่ตายครับเพราะว่าปลามีราคาค่อนข้างค่อนข้างแพง ครับ
ค่ะ
เอาไว้ประมาณนี้
อ่ะติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ช่องทางติดต่อมีก็คือเฟซเพจนะครับฟาร์มปลาหลดด่านช้างสุพรรณบุรีกับเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า ถ้าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถติดต่อน้องน้องต่อได้เลยเนาะ
ครับครับติดต่อได้เลย
ค่ะ หรือว่าอยากเข้ามาเรียนรู้มาขอคำแนะนำแลกเปลี่ยนนะคะ
ครับครับ ครับครับ
พี่น้องสามารถเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
ครับครับ ครับ
โทรหาก่อน อ่า แต่อย่าโทรยืมตังค์
<laughs>
<laughs> ค่ะน้องต่อครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับแนวทางในการเลี้ยงปลาหลดนาค่ะ น้องต่อ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
อ่าพี่น้องค่ะสุดยอดอีหลีค่ะ เป็น อีหยังที่แบบแปลกใหม่แห้งนาสิมีเจ้าเดียวเลยในประเทศไทยเด้อค่ะ เด้อบ้านเฮานี่หายากแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ เริ่มหายากแล้วเขาไปในตลาดนี่ก็แทบจะบ่มีแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ อ่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะที่คอยติดตามรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ